และแล้วก็ถึงเวลานะฮะกลับมาถึงช่วงนี้นะครับถือว่าช่วงเป็นช่วงของบรรยากาศชี้ช่องรวยจริงๆเพราะว่าวันนี้นะครับเรามีของขวัญมามอบให้กันในช่วงตรุษจีนนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีแขกรับเชิญมามาร่วมกันในช่วงที่สามนี้นะฮะจับแจกทองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำกันก่อนเลยนะฮะท่านแรกนะครับคุณนะฮะณัฐจงกลปิ่นทองหรือว่าพี่ยุ้ยนะครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนะครับจากบริษัท
ค่ะ ค่ะ อืม นะคะ ค่ะ
G-Cap Go นะครับและท่านที่สองนะครับพี่มิ้นท์นะฮะหรือว่าพี่วิมลเกตนะครับสุวัฒน์พัฒนากรนะครับผู้อำนวยการโฆษณาบริษัท People Media จำกัดนะสวัสดีทั้งสองท่านคร
ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านนะ
สวัสดีค่
ับ
คะ สวัส
ะ
สวัสดี
ดีค่
สวัสดี
ครับขออนุ
ะ
ค่ะ
ญาตเรียกพี่มิ้นแล้วก็พี่ยุ้ยนะ
นี่ ค่ะ กับพี่ยุ้ยนะ
ค่ะ
ฮะ
คะ ค่ะแหม
นะครับ
เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยนะตื่นเต้นแล้วมือก็สั่นด้วยเพราะวันนี้เนี่ยนะแหมเรียกว่า
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น เออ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  ฮะ
ถือการ์ดของนี่เลย G-Cap Go แต่ว่าจะเป็นการ์ดอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาอธิบายกันนะคะค่ะ
ครับ ใช่ นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะก่อนที่จะมาดูว่าใครเป็นผู้โชคดีเนี่ยนะครับขออนุญาตนิดนึงนะฮะพี่ยุ้ย
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยแนะนำกันหน่อยนะฮะว่า G-Cap Go เนี่ยนะครับเป็นยังไงมีโอกาสสู่ความรวยได้ยังไงหรือว่าจะพาคุณผู้ชมนะรวยได้ยังไงฮะเชิญครับ
ค่ะ ก็ต้องแนะนำก่อนนะคะ บริษัท Gcap Gold นะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับทองคำแท่งมากว่า หกสิบ ปีนะคะ ตรงนี้ก็จะมีในทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า แล้วก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะก็ลูกค้าสามารถลงทุนนะคะ เข้ามาเทรดออนไลน์ได้ด้วยนะคะซึ่งตรงนี้นะคะทำการตั้งแต่
ค่ะ
เก้าโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนนะคะ ในการลงทุนไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เรามีที่ปรึกษาทางด้านการลงทุนนะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์
อืม
ศูนย์ สอง หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ
ครับ
ค่ะ
หรือว่าจะดูที่ทางเว็บไซต์เราก็ได้นะคะ
อืม
จะมีเรื่องของบทวิเคราะห์นะคะ ที่ทางราคาทองคำนะคะ ก็สามารถที่จะจับจังหวะในการลงทุนได้
ค่ะ
นะคะ
ส่วนใหญ่แล้วเขาลงทุนกันยังไง ถ้าให้พี่ยุ้ยอธิบายคร่าวๆให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ฟังกันหน่อยแบบชี้ช่องรวยกันหน่อย
อ่า ครับ
ค่ะ
ชี้ช่องรวยกันเลยนะคะก็
ค่ะ
สมมุติว่าวันนี้ราคาทองนะคะที่ลูกค้าซื้อนะคะ ก็เก็บไปสักระยะหนึ่งราคาปรับตัวสูงขึ้นก็สามารถขายคืนได้
ค่ะ อ๋
นะคะ ตรงนี้ซึ่ง
อืม
อ
ลูกค้าจะเล่นเป็นระยะสั้นระยะกลางหรือระยะยาวก็ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ เอาแล้วหมายความว่าการที่เราจะลงทุนเนี่ย คือเราก็ต้องดูตัวจำนวนเงินของเราว่าเราจะลงทุนซื้อไปกี่บาทยังไงดี
ค่ะ
อย่างนี้ทาง
ค่ะ
Gcap Go แนะนำให้ด้วยไหมคะ
ค่ะก็ในส่วนของทางบริษัทนะคะ จะให้ทางลูกค้าวางเป็น Margin นะคะ
อืม
วาง Margin สิบเปอร์เซ็นต์ ในการเปิดพอร์ตครั้งแรก
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าด้วย
ครับ
ซึ่งสามารถนำทองที่มีอยู่ ห้า บาททองนะคะ
อือฮึ
มาวางเป็นหลักประกัน หรือว่าวางเงิน หนึ่งแสน บาทก็ได้นะคะ
ครับ
ตรงนี้จะมีสิทธิพิเศษคือได้รับส่วนลดถึง สองร้อย บาททันที
โอ้โห
โอ้โห
นะฮะ
เยี่ยมเลย
บานิตาถามเงี้ยอยากจะลงทุนใช่ไหมมีทองอยู่เท่าไหร่ตอนเนี้ย
<laughs> ตอนนี้เหรอหนึ่งสองสามไอ้หนึ่งสองสามสี่นี่ไม่ใช่บาทนะสลึง
ในฐานะเจ้าของบ้านบ้างดีกว่านะครับพี่มิ้
ค่ะ
ค่ะ
นนะครับพี่มิ้นวันนี้เรามาแจกของกันนะฮะของขวัญช่วงตรุษจีนนะรู้สึกไงบ้างพี่มิ้น
รู้สึกตื่นเต้นนะคะแล้วก็ดีใจมากที่ทางช่อง
ครับ
Smart เอส เอ็ม อี เราเนี่ยนะคะ
อืม
มีโอกาสได้ทำกิจกรรมดีๆ แล้วก็ให้ผู้ชมทางรายการเราเนี่ยนะคะ ได้ร่วมสนุกกับทางรายการค่ะ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับทองจากทางสถานี Smart เอส เอ็ม อี ค่ะ
ครับถ้างั้นทุกๆรายชื่อที่ส่งเข้ามานะครับทั้งทาง
อืมค่ะ
เอส เอ็ม เอส ก็ดี Facebook ก็ดี
อือฮึ
YouTube ก็ดีนะครับชื่อทั้งหมดอยู่ในโหลใบนี้เรียบร้อยนะฮะขอเชิญเลยนะครับผู้เชิญรางวัล
ค่ะ โหลนี้แล้วเย่อ่ะขอเชิญเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
พี่อาร์ตี้ขาก่อนที่โหลจะร้อนเนี่ย
จากแจ้งเกิด ครับผม
น้องโน้ตขอขยับมาที่นี่แป๊บเดียวได้ไหมอ่ะนิดนึงนิดนึงอ่ะตรง
ขยับอ่ะอันนี้ดึงนิดนึง
ค่ะได้ค่ะ
นี้อย่างที่เราเกริ่นเอาไว้ อันนี้คืออะไรคะอยากให้พี่ยุ้ยอธิบายสักนิดนึง
ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้ขอโทษนะ
ค่ะ
อ่ะเชิญค่ะพี่ยุ้ยค่ะอ่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็น Go Gift Card นะคะ เราจะออกทุกเทศกาลนะคะ
ค่ะ อ
อย่างช่วงนี้รับช่วงตรุษจีนปีม้าทองเลยนะคะ
ืม ค่ะ
อืม
ก็ขนาดทองของเราจะมีอยู่ เจ็ด ขนาดนะคะ ทอง เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ครึ่งสลึง หนึ่ง สลึง สอง สลึง แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ในส่วนการ์ดตัวนี้นะคะ สามารถเขียนเขียนโปสการ์ด เขียนคำอวยพรให้นะคะ แทนเป็นอั่งเปาก็ได้นะคะ หรือว่าจะให้รับในงานแต่งงานหรือว่างานรับปริญญาก็ได้นะคะ
อ๋อ
อ๋อ อันนี้คือสามารถติดต่อได้ที่ G-Cap Go ได้เลย
ใช่ที่ที่ จี แคป เลยค่ะ
ครับ
อ๋อ นะคะค่ะอ่ะโอเค
ออกมามีหลายคอลเลกชัน
นะคะ ค่ะอ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวพี่ยุ้ยฝากไว้ทางนี้
ครับ
ได้
นะ
มา
ค่ะ
นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องจักร
เอาอย่างนี้ดีกว่าขออนุญาตบอกกติกากันนิดนึงคุณผู้ชมครับผมก่อนที่จะดูว่าใครผู้โชคดีนะฮะถ้าเผื่อว่าจับขึ้นมานะครับได้รายชื่อที่เป็น
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ส่งมาเนี่ย
อืม
ค่ะ
เราจะโทรติดต่อไปในเบอร์นั้นทันทีนะครับ
ฮะ โทรกริ้งกรังเลยเหรอ
กริ๊งกลางเลยนะในรายการนี่แหละ
โอ้โหแล้วคุณผู้ชมทางบ้านจะไม่ช็อกเหรอเนี่ย
ช็อกก็ช็อกสินะนะครับเราอยากให้ช็อกอยู่แล้วช็อกช็อกช็อกรวยๆ
ได้เลย
นะครับและก็ถ้าเผื่อว่าเป็นรายชื่อที่ได้มาจากทาง Facebook และ YouTube ทีมงานจะติดต่อกลับไปกันอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับถามว่าตอนนี้พร้อมหรือยัง
ค่ะ พร้อมแล้ว
พร้อมอยู่คนเดียวพร้อมอยู่สองคน
คือ หนูพร้อมมากเลยคือแบบนะ
นะฮะ
แต่ว่าไม่มีรายชื่อตัวเองนะ
มีชื่อน้องอยู่หรือเปล่า
ไม่มีไม่มีนะครับเอาอย่างนี้นะฮะเราผมขออนุญาตโปรยนะครับแล้วก็ให้พี่มิ้นหนึ่งรางวัล
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็พี่ยุ้ยหนึ่งรางวัลนะฮะวันนี้แจกกันนะครับสองรางวัล
ค่ะ ทีละท่านละกันเนาะ
ทีละท่านละกันนะครับอ่ะเอาใครก่อนดีเอาใครก่อนดี
อ่ะโอเคนะคะค่ะ ขอพี่มิ้นก่อนละกันนะพี่มิ้นค่ะ
พี่มิ้นนะพี่มิ้น
อ
โอเค
นะอ่านะครับวัน
อ้าว
ื
นี้
มา
ม
เอาเต็มที่เลยนะครับ
ค่ะ
อ้า
ว้าวโอ้ย
วโอ้ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นพี่มิ้น
ทางโน้นเลยพี่มิ้น
เก็บไว้ก่อนไหมหรือยังไงประกาศเลยไหมคะ
อืม
ประกาศเลยประกาศเลย
มีติดเสื้อพี่มิ้นด้วย ขออนุญาตนิดนึงประกาศเลยเหรอ
อ๋อครับ อ่าลองดูลองดู
อุ้ยตื่นเต้นน่ะ
เอาเร็วเร็ว
ปรึบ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 
เพิ่มจากไหนจากไหน
นี่มีชื่อมาน่าจะเป็นทาง
ครับ
Facebook หรือไม่ก็ YouTube ค่ะ นี่เลย
ครับ
คุณพรสวรรค์กลัดนาขา
โอ้
นี
ยินดีด้ว่ย
อ่ะเป็นพยานให้ด้วยนะนี่นะคะ
อ่ะกล้องดูใกล้ๆเป็นพยานให้
คุณพรสวรรค์กลัดนาขานะคะนี่ค่ะ
นะครับ อันนี้ทางทางเฟซใช่ไหมฮะ
น่าน่าจะเป็นทาง Facebook นะคะค่ะ
ทางเฟซนะครับ อ่าละครับต่อไปนะครับเป็นคิวพี่ยุ้ยนะฮะ
อ่าน้องจักร
ค่ะ
เต็มที่เลยนะครับขอให้โชคดีนะคุณผู้ชมที่ส่งมานี่นะฮะ
ขอบคุณค่ะ พี่ยุ้ยสู้สู้
ค่ะ
ปรึ๊บเอ้
ได้เลย
ยได้แล้วโอ้ยตื่นเต้นเอา
โอ้ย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 
อัน
พี่อาร์ตี้
มา
นี้ค่ะ
เลยค่ะ
มาทางนี้เลยนะขออนุญาตคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ
อ่าทางนู้นเลยนะคะ โอ้ยทองคำหนึ่งสลึงนะ อะไรอย่าบอกว่าเป็นชื่อตัวเองแหมไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นชื่อตัวเองหรือเปล่าค่ะ
อ่ะนะครับต่อไปนะฮะก็คือผู้ได้รับรางวัลนะครับอีกหนึ่งรางวัลคุณ สุทัชชาตั้งเจริญสุขครับผมส่งมานะฮะจากทาง Facebook เช่นเดียวกันนะครับนี่เลยตบมือนะฮะ
เย้
นี่
เยี่ยมจริงๆนี่นะคะค่ะ
เยี่ยมจริงๆนะฮะทั้งสองรายชื่อนะครับเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับเราจะได้มีการโฟนอินเข้ามาพูดคุยกันในรายการนะครับนะถามกันอีกนิดนึงดีกว่านะฮะทาง
ค่ะ
G-Cap Go จะแจกอีกไหมครับ
มาทั้งที
<laughs> ถามแทนคุณผู้ชม
<laughs> มาทั้งที
นะคะ
เออ
ก็ต้องแจกอีกเนาะคะ
ค่ะ
เอ
แจกอีกนะ
มีแจกอีก
อ
คะค่ะ
แน่นอน
เดี๋ยวรอจังหวะรอโอกาสดีๆแล้วจะมาแจกกันนะครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะ
ใครสนใจยังไงนะกับทาง G-Cap Go ที่สามารถที่จะติดต่อหรือว่าเข้าไปนั่งพูดคุยได้ตลอดเวลานะครับออฟฟิศอยู่ที่ไหนยังไงครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ ออฟฟิศนะคะ อยู่ตรงถนนเพชรบุรีนะคะ ซอยกิ่งเพชรนะคะ ติดถนนใหญ่เลย หรือว่าขึ้นรถไฟฟ้าตรงสถานีราชเทวีอะค่ะ ก็เดินทางมานิดเดียวเองก็ถึงบริษัท จีแคป ได้เลยค่ะ
ได้เลยนะคะค่ะอ่ะ
ครับ
มากันที่พี่มิ้นกันบ้างฝากทิ้งท้ายกันสักนิดนึงค่ะสำหรับแฟนๆรายการนะคะแล้วก็แฟนๆช่อง
ครับ อืม
ค่ะ
ของเราอ่ะจะมีแคมเปญอะไรดีๆแบบนี้ให้ตลอดทั้งปีไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมที่ดูรายการช่อง Smart เอส เอ็ม อี นะคะสำหรับปีม้าปีนี้เนี่ยทางสถานีเราก็จะมีกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันเกือบทุกเดือนสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้โหลดช่อง Smart เอส เอ็ม อี เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันพิมพ์คำว่า Smart เอส เอ็ม อี สามารถว่าเราดูทีวีผ่านมือถือได้ หรือติดตามกิจกรรมตรงนี้เนี่ยผ่านทาง Facebook ของเราใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ดูรายการทีวีย้อนหลังผ่าน YouTube เราได้ตลอดค่ะ ผู้โชคดีท่านต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ
แน่
นี่
โอ้โห
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมดูแล้วรวยเป็นคำมั่นสัญญาจากพี่มิ้นเองเลยนี
ดูแล้วรวย ดูแล้วรวย ครับ อ่านะครับวัน่นี้ขอบคุณ
ค่ะ
นะคะ
ทั้งพี่มินและก็พี่ยุ้ยนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอ่ะ
อ่ะ
พักกันก่อนนะพักความตื่นเต้นกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามีธุรกิจดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
เออ ครับ